วันนี้มาทำอะไรคะ
มา
เตรียมตัว
เตรียมตัว
ผ่า
ผ่าตัดผ่า เฮ้ย ผ่าตัดค่ะ
ผ่าตัดอะไรลูก
อืม
ผ่าตัดต่อมอะไรลูก
ผ่าตัดต่อมทอนซิลค่ะ
เนาะ
และอะดินอยด์
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะต้องไปเอ็กซเรย์ก่อนนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็เดินตามพี่พยาบาลไปก่อน เพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับการ admit เพื่อเตรียมพร้อมร่างกาย เพราะว่ามันต้องดมยาแล้วก็อาจจะต้อง งดกินน้ำงดอาหาร เตรียมตัวไป เอ็กซเรย์ ได้ค่ะ ก็ดีแล้วไง หนูว่ามันได้บรรยากาศดี เอ็กซเรย์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอพี่เสนอแพ็กเกจห้องนะคะ แล้วเราก็จะได้ขึ้นไปนะคะ เมื่อกี้สนุกไหมคะ คิดทางค่ะ กลับมาที่หูคอจมูกค่ะ กำลังจะขึ้นห้องนะคะ โอเคค่ะ ไปกับหนูนั่นแหละค่ะ หนึ่งห้า สวัสดีค่ะ น้องดารินมาทำอะไรคะ สวัสดีค่ะ อ่า น้องดารินไปทำอะไรมาคะเนี่ย เจาะเลือดมาเหรอคะ เปลี่ยนชุด ทำผมน่ารักมากเลยนะคะ เออเป็นชุดสวนสัตว์เปิด อ่า ให้ดูห้องเรานะคะ โอ้โห เหมือนมาพักผ่อนเลยค่ะ โอ้ my god เลยเหรอคะ ห้องเราเรียกว่าห้องชมอะไรคะ นา มันจะมีพี่กระต่ายหลบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค อ่าแนะนำได้ไหมคะ ไม่ไม่เปิดเข้าไปค่ะ ก็จะมีไมโครเวฟให้นะคะ Facility ก็ครบถ้วนดี มีกาน้ำร้อน มีตู้เย็น มีอ่างล้างนะคะ มีทีวี เราอยู่กันที่ชั้นเก้า ห้องน่าจะประมาณ
ไม่ตูด
ห้องน่าจะประมาณ ยี่สิบหกตาราง
ทำไมไม่ได้ใส่กางเกงในด้วย
เอาเหรอ ทำไมอ่ะ เอาพี่ไม่ได้ให้ใส่แล้วใช่ไหมคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องดารินด้วยนะคะ ชู้ๆนะคะ